สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง แม็ก Honda enkei 3ก้านครับ เนื่องจากกระแสล้อแม็ก3ก้านของ Honda ตอนนี้ร้อนแรงจริงๆครับ เพื่อนๆจะได้มารู้กันว่าแม็กที่มันฮิตรูปทรงมันมีลักษณะอย่างไร คลิปนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับ อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดบ้างต้องขออภัยในณที่นี้ด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา Let's go มาแล้วครับภาพล้อแม็กคู่แรก ผมให้เพื่อนๆทายครับว่าล้อแม็กคู่นี้ของรุ่นไหนครับ ให้เวลา 3 ชั่วโมงอ้าว3วิก็พอครับ 3 2 1 เพื่อนๆพอทราบไหมครับว่าล้อแม็กรุ่นนี้ติดกับรถรุ่นไหนครับคำตอบก็คือรถรุ่นนี้ครับ เป็นแม็กติดกับรถ Honda Nice 100ครับ เป็นรถกระเทย 4 จังหวะ เครื่องเวฟ100แต่มีคลัตช์มือ จุดสังเกตก็คือดิสหน้า 5 รู ล้อหลังเป็นระบบดัมเบรกให้เพื่อนๆสังเกตลักษณะก้านของล้อแม็ก Honda ชุดนี้และตำแหน่งรูของล้อแม็กชุดนี้นะครับ ส่วนราคาล้อแม็กชุดนี้มือ 2 ประมาณ 3,000 ถึง 7,000 บาทครับ ภาพที่ FC เห็นก่อนภาพรถไนท์คันนี้ล้อแม็กคู่นั้นเจ้าของเขาได้โพสต์ขายคู่ละ 12,000 บาทครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจลองไป search หาดูครับ น่าจะเจอผู้ขายครับ ต้องขอขอบคุณภาพจากผู้ขายนะครับ ซึ่งล้อแม็กรุ่นนี้สามารถแปลงใส่รถ Honda ได้หลายรุ่นครับ ก็คือรถตระกูลดัมหลังดิสนาครับ ใส่ได้ทุกรุ่น นิยมมาก ใส่แล้วรถย่างหล่อเลยครับ ทีนี้เราไปล้อแม็กคู่ที่ 2 กันครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าล้อแม็กรุ่นนี้ติดกับรถรุ่นใดมาครับอ้าวให้เวลาถ่าย 3 วินาที 3 2 1 เพื่อนๆทราบคำตอบแล้วหรือยังครับ ถ้ายังไม่ทราบไปดูเฉลยกันเลยครับล้อแม็กชุดนี้จะติดรถของ Honda Wave 100 Super ซึ่งเป็นเวฟ100ตัวต้นๆของ Honda เอกลักษณ์ของล้อแม็กชุดนี้ก็คือดัมหน้าดัมหลัง ซึ่งสามารถแปลงใส่รถ Honda ได้หลายรุ่นมากๆครับ เช่น Honda Dream Dream ครุสภา Dream ทุกรุ่น Honda Wave ที่เป็นดัมหน้านะครับ แปลงใส่ได้ทุกรุ่นที่เป็นดัมหน้าของ Honda ราคามือสองในตลาดณขณะนี้ประมาณ 5,000 ถึง 9,000 บาทนะครับ โดยประมาณขึ้นอยู่กับสภาพครับ และเราจะไปสู่ล้อแม็กรุ่นสุดท้าย อภิมหาเทพ ไปชมกันครับว่าล้อแม็กรุ่นนี้คือ ล้อแม็กติดรถรุ่นอะไร อ้าวภาพมาแล้วนะครับ ลักษณะก็คือดัมหลังดิสนาครับ ให้เพื่อนๆสังเกตลักษณะของน็อตยึดดิสนาและลักษณะก้านของแม็กรุ่นนี้ ให้เวลาเพื่อนๆทาย 3 วินาทีเหมือนเดิมครับ 3 2 1 แม็กรุ่นที่ว่านี้รุ่นอะไร ไปดูกันครับ และแม็กรุ่นนี้ติดกับรถรุ่น Honda NS 50cc ซึ่งเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ ไม่มีจำหน่ายในบ้านเรา ราคามือสองคู่หนึ่งประมาณ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับล้อแม็ก 3 รุ่นนี้ครับ ส่วนใหญ่เป็นล้อแม็กมือสอง เวลาจะซื้อต้องดูอาการ 1. เบ้าลูกปืน ไม่หลวม 2. ไม่ดุ้ง ไม่คด และ 3. ควรจะเป็นล้อแม็กสีเดิม สังเกตรถพ่วงข้างใกล้ๆบ้านนะครับว่ามีล้อแม็กพวกนี้ติดหรือเปล่า ถ้ามีลองไปถามซื้อดูครับ ถ้าเขาไม่ขายแนะนำให้ FC ซื้อล้อแม็กรุ่นใหม่ไปสลับเอาครับ ข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากคือล้อแม็กควรจะครบคู่คือล้อหน้าและล้อหลังต้องครบคู่ครับ ถึงจะราคาดี ก่อนที่จะจบคลิปต้องขอขอบคุณเจ้าของภาพทุกภาพนะครับที่ผมนำมาใช้เพื่อเป็นวิทยาการในการเผยแผ่ความรู้เรื่องล้อแม็ก3ก้าน Honda ครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเพิ่มเติมได้ในใต้คลิปนี้ครับ ก่อนจากกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าปกนะครับ เป็นภาพของล้อแม็ก3ก้านงานใหม่นะครับ ไม่ใช่ของ Honda ครับ เอามาประกอบเฉยๆครับอ่ะจบจริงๆครับ สวัสดีครับ